ดูนะเดี๋ยวเราจะมา มามาทำนี้กัน กัน
น้องหมีเราเราเรียกว่าสอนอากาศโคตรหนักเลยสักบ้าก็เยอะ
คือ
เยอะอีกแล้ว แล้วปสี่กับบ้าโคตรน้อยปสามปสองปหนึ่งกับบ้าโคตรเยอะ
เออมิมมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกันป่ะเอ้า
ว่าเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อแม่เรียอะไรเนาะ
มิมดูให้หนูหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเปิดกันป่ะ
เออมา
เราบอกวิชา
คำเล่ภาษาไทย
นี่
อุ้ย อืมอัน
นี่อันนี้สมุดเรานะ แต่เป็นคณิตศาสตร์ชื่อจีนแล้วคือ เด็กหญิงนัทธาลี ภัย เต ไม่เขียน แต่ตอสาอาอย่าอย่าอย่าเป็นอาลียานะ อันนี้คือทาลีนะทาลีให้ทหาร
เขาพี่นะลียานิยาหมิว
อืมอยู่ปสี่ตสอง ฮะ
เขาพี่นะลียา
หรอ มี
คณิต
มี
คันคือภาษาไทยอยู่กับครูใช่ไหมหมิว
ใช่ครูเขาให้เก็บไว้มีอะไรอีกไหมอ๋อ อ๋อนี่นี่นี่
หมิวหมิว
ตัวนี้
พี่เรียนกลางนะพี่เรียนคณิตสี่ตีสองคาบเลยอ่ะ
คาบไหนหรอ
เฮ้ยดู คาบเศร้าคาบสองคาบเนี้ยเรียนกับครูหมิวนะ
หรอ
ครูหมิวไปไปอาอาจารย์การงานแล้วแล้วคณิตอีกพี่เรียน อ่ะ อืมเรียนคณิตติดเลย
ติดเลย
ใช่เฮียนเลย ไม่รู้ไหมอากาศพี่หนักแค่ไหนอะ ต้น ฮะโอ้โหไม่จะอันนั้นเลยนั่นน่ะวันนี้ กางงาอา อากางงาอาชีพมันอยู่ไหนวะโอ้โห
จะทะเลาะกันแต่เนี่ยกับบ้านมันอะ
สุขาจีน
มิ้นเรียนภาษาจีนตอนไหนอะ
ค่ะวันที่พฤหัส
ก็มันดูก่อนว่าวัน
กลางงานโอเค
วัน วันนี้
กลางงานอยู่นี่
นี่คือวัน เรียนไหมเขาไม่เรียน
สัง คม
เรียน
นี่
ก็มีข้าวสอบหนูเรียนภาษาไทยนะ
ฮะ ติดกับฮีเลยหน่อยหมิว
เออข้อที่สี่ ภาระเรียนพละ แล้วเมม ภาษาไทยขั้นสี่
น้องใหม่เรียววิกับครูพี่เหรอเรียววิกับครูตาลครูพี่ใช่ไหม
ใช่
คู่นี้ครู ครูนักศึกษาจะมานะหมิว
นักศึกษาอะไรเหรอ
ครูนักศึกษาไง
เหรอ อืมอืม มิม อันนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ขออ่านหน่อย โดนตีพาเพลิน
โอเคของคุณเราคือพาเพลินแล้วก็ สวดมนต์ พระ พระอาจารย์มา
ชิบหาย
มา
ชิบหายสมมติตั้งหลายบทเมื่อยปาก
ใช่สมมติจะไหลบทแต่แต่ท่อไม่ได้นะว่ามันเป็นศาสนา ปกติพวกเราไม่ ไม่
อ้าวเหมียวเอาไปเหมียว อันนี้ของพี่นะโกนพี่จะจะเป็น แบบนี้นะ
ให้หนูบอกให้นะมิม
พี่บอกให้โกนนะว่า เพื่อนพี่อยากมาตินาฬิกาไอโมมาเป็นเพื่อนพี่เพราะมาตินาฬิกาไอโม
ผู้หญิงล่ะ
ผู้หญิงก็ติเหมือนกัน
ผู้ชายล่ะ
ถ้าพี่ไม่ให้มันเล่นมันก็ขู่
กูว่าไง
เพราะว่าฟ้องครูครูภาษาไทยแน่
อืมโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
พี
เราก็มาดู
่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะอันนั้นเขาตัวสูงกว่าพี่แล้วมีมีสัปดาห์ฟ้องครูได้ต ตลอดเวลา
นี่สัมภาษณ์แรกของเรา
และครูตา ตีเจ็บอีกด้วยนะ โอ้
โอ้โหข้าภาษาเรียนพละ
ยเสร็จแล้วเป๊ะ เลย
ภาษาเรียนพละ วันนี้วันจันทร์นะนะวันนี้วันอังคารไปดูชื่อว่าวันอังคารสิใครไม่เห็นใส่แว่นได้นะเพราะว่าคนแก่แล้วก็ใส่แว่น แว่น นี่เราติดเอตัวใหม่ ไม่รีวิวมาตั้งนานแล้ว
ไม่รู้
ตอนนี้คือขี้ฝนแต่ไม่รู้ไม่เย็นเลย
เอิมพี่ขอสมุดของหมิวหน่อยอ๋ออยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเนี่ยกอนี้ขนาดนี้มาเนี่ยเนี่ย
ขอเพ
อ่ะของพี่เหรออ่ะชื่อผิด
เออ
ดิชื่อพี่เราชื่อว่ามิมไม่ใช่นอหนู
มอ นี่ให้ให้คุณครูเขียนเห็นชัดๆเลยว่าเรา ชื่อว่าอะไร
พี่พี่เราจะอยู่ป สี่ทับสามคือต่ำสุดเลย ทุกคนว่า เอ๊ะ เอ๊ะทำไมพี่ถึงต่อต่อไปอยู่ห้องสามได้ปกติเราอยู่ห้องหนึ่งแต่เราต่อมาอยู่ห้องสองอืมสองเขาชื่อว่ามิมต่อไปอยู่ห้องสามคือ
คือพี่โง่กว่าใครซะอีกนะโอ้พี่ขี้เกียจที่สุด
แต่ของหนูหนูได้ได้อยู่เลยต่อไปอยู่ห้องสอง
เมียคะแนนอยู่ได้สิบห้าพี่ได้สิบเจ็ด
มันต่ำสุดเลยนะไม่เกือบตกแล้วนะ
พี่เก็บโตะแหละ
ใช่
โมน่ามีปัญหา
ไม่มี คำแรกคำแรกคือ
เอ้ยเอ้ยขอดูหน่อย
มิม
เออเออ วิทยาศาสตร์ อะไรพี่
นี่อันนี้แบบแนวนอนนะ ส่วนเราที่มีจัดอยู่ แม่ดูมิ้มจัดยาวๆแล้วเราพูดกันยาวๆเลย
อันนี้สามพันหนึ่งพี่ไม่เอาสามพันหนึ่งน่ะ ตั้งแต่ปสามแล้ว วิทย์อยู่ไหนหมิว
หายังไม่เจออีกเหรอ
ยังไม่เจอ
นี่แหละอยู่ดาวยาวๆเลย
เว้ยหายไปไหนพี่บอกแม่แล้วว่ามีฮาม ในสมุดวิทย์หาย
ปกติเขียนในสมุดค่ะ เขียนใน
แล้วแล้ว
หนังสือ
อันเนี้ยหายไปไหนสมุดวิทย์
อะไรวิทย์อะไรจ๊ะ
เออเขาจะ หมิว หยิบปากกา marker ให้หน่อย
หรอ อยู่ไหน
วิทยา ศาสตร์
นี่ ดูเราสนทนายาวๆเลยนะ
อันนี้วิทยาศาสตร์คำนวณ
เออ วิทยาศาสตร์คำนวณ เดี๋ยวหาให้ อะไรเนี่ย อะไรจ๊ะ ไปนี่จ๊ะ
นี่ค่ะวิทยาศาสตร์ขอโทษทีพี่มองไม่เห็น
อืม ตาถั่วเนาะ
พี่ก็ตาหัวมากเลยพี่เล่นโหสับอ่ะ เขาเรียกเขาที่สอบภาษาครับพี่ คือภาระใช่ไหมไอ้เบล
ค่ะ
พูดนี้ไปเร็วภาระใช่ไหม โอเคใช่โลกไปไม่ใช่
พี่จะฆ่าหนูตายเลยเหรอ
เออพี่จะกะฮือ พี่เรียกพา ไม่เรียกภาษาไทยติดเลยหรอกสองคาบอ่ะ
ใช่
ไม่ต้องใส่แล้วไม่ต้องใส่ ไอ้นาฬิกาไอโม่อะ
หนูเก็บไว้ในกระเป๋านะ
เออเก็บไว้ในกระเป๋าเลยมันเอาเพื่อนมีไปติด
มีมช่วงนี้ช่วงนี้ห้องมีเป็นไงมันอ่ะ
เสียงงงงงงเสียงดัน ดันนี่ตื่นนะโห สี่ฮับหนึ่ง อูมากากากาเหมือนกับ เหมือนกับ อย่างเนี้ย
แม่อูอูอาอาอาเวอูอูอา วายเอเอเอชิบิชิบิชิบะชิบะ ว่าจะมีคำคำที่ไม่ไม่พอในคลิปด้วยนะ อูอาอาอา
อูมาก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 า สมุ สมุโดนเตะหายไปไหน
หายังไม่เจออีกเหรอ
อาชีพ วิทยาศาสตร์คำนวณ สมุดวาดเล่น
อะไรจ๊ะ
โดนตี
โอเค
โดนตี
อะไรจ๊ะนี่เหรอ ก็ที่หา
สมุดมี วิชาวันนี้สมุดแค่
อืม
อย่างนี้เหรอ
อืม ของบีมล่ะ
โนน สามเล่ม มีก็รู้หน่อยว่าเวรกรรมที่
ปีปีสปา ว่าเอเอ
ครูพี่เจนโดนหนักไปสิบเท่าอ่ะอ้าวผิดอ่ะคุณน้องหนึ่ง สองโอเคสองเลยนะ แม่ตีซ้ำอีกด้วย เบอร์ไร
ชิบิชิบิชบะชบะลูบีลาบาลาบาอาจีมือ บึมบึมบึม ว่าเอเอว่าเอว่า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 
เรียนกันตอนเดียว
เออ ว่าไว้แบบนี้ไปกินข้าวดีไหม แค่นี้ละจบไปจะอาจจะคลิปนานหน่อยนะ แล้วฝากกดทับสควายด้วยงั้น ตายเดี๋ยวจะไปเผาบ้านเลย แค่นี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย